โอ้ย บรรยากาศได้แฮงเนาะแม่ ท้องไฮ่ท้องนา
โอ้ย
เอาถอน ถอน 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 ถอนแม่
แม่ก็ลูกคู่นี่ล่ะ
เอา
โอ้ย บ่งึดฟ้างึด
เอาจักหน่อย
เออ
อย่าเอาหลายมันสิเมา
นี่ก็เมาแล้ว
เอ้ย กินยามใดดียามนั้น นั่น ดีบ่แม่ ดีบ่
เอ้ย
เอ้ย รอบข่อยเด้อ บัดนี้รอบข่อยเด้อ
อันลูกสมอง
เอ้ย ฮู้จักความเนาะ ไผสิไปยอมเสียเปรียบผัว ผัวกินได้ ของกินได้คือกันตั๊ว
โอ้ย แม่น แม่นตายแต่ความนั่น เอ้ย
ดี กินยามใดก็ดี สมบ่ผัวข่อยมักเนาะแม่
เออ
โอ้ย ดีแฮง โอ้ย
หลานแหกแก้มฮะ
รอบไผบัดนี้แม่
รอบแม่
รอบ
รอบเจ้าจั่งใด รอบข่อย
เฮ้ย รอบเจ้าจั่งใด รอบอีแม่ได้รอบนี่
เออ เว้ย แต่สิได้มาให้หมุนอยู่นี่อีก ได้เอาแบ่งมานะ
คันเจ้าสิเป๊ก เจ้าต้องท่า
อุ้ย อีหยัง รอบข่อย
รอบอีแม่ รอบนี้รอบอีแม่
แม่น
รอบข่อย
รอบเจ้าจั่งใด ว่างหั้นรอบข่อย บัดนี้ก็รอบอีแม่
เออ แม่นเด้อนาง มา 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 อย่าไปเถียงเลย โอ้ย เสียเวลานาน ยังว่ารอบแม่
มาฮอดสิกินฟรี ยังสิมาเถียงว่ารอบเจ้าของบ่ได้ บ่ได้ ต้องตามคิว
สิตามคิวจะยังว่ารอบข่อย รอบข่อยสิรอบหมู่เจ้ายังว่ารอบข่อย
รอบอีแม่ ข่อยฮู้อยู่ดอกว่าเจ้าอยาก เจ้าอย่าสิเถียงลัดคิวปานนั้น ท่าตามคิว
โอ้ย
รอบเจ้าแม่ รอบเจ้า บัดนี้รอบเจ้า
แม่น แม่น เอามา เอามา
สิรอบนี่แม่ใหญ่จะนี่ว่ารอบข่อย
โอ้ย เงินบ่ออกยังสิมาอยากแซงคิวหมู่อยู่
หาขัดจังหวะ
ตามรอบ ตามรอบ รอบข่อยไปว่างหั้นแล้วก็รอบอีแม่ บัดนี้รอบลาว
เออ
สิมาว่ารอบเจ้าจั่งใด
สิรอบอีแม่จั่งใดยังว่ารอบข่อย รอบข่อย โอ้ย เจ้าก็ยี่สิโพดหลายเถาะ
โอ้ เฒ่าอันนี้ จะได้เจ้าหูมาเถียงเอา
มาเถียงเอารอบเอาหยัง ใช่รอบกูนี่ล่ะนางแพง แพง แพง เว้ย
โอ้
รอบเจ้าจะได้ก็ยังว่ารอบข่อย รอบข่อย รอบข่อย
มันแพงบ่ได้ดอกแม่ มันสิเอาแต่รอบเจ้าอย่างเดียว
โอ้ย
ก็ยังว่ารอบอีแม่ ตามคิว รอบอีแม่แล้วก็มารอบข่อย จะค่อยไปรอบเจ้า
โอ้ย
โอ้ย
โพดโพแฮงหมู่เจ้านี่
เจ้านั่นติโพดโพบ่ฮู้เรื่อง
จักอีหยัง
มา คันเจ้าอยากได้ คันว่ารอบเจ้า เอาเงินมา มาออกข่อย ข่อยให้รอบเจ้า
โอ้ย ก็รอบข่อย รอบข่อย นี่ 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 รอบข่อย
ที่รอบเจ้าจั่งใด ก็ยังว่ารอบอีแม่
โอ้ย บ่ฮู้เรื่องเลย ยังว่ารอบข่อย รอบข่อย
โอ้ย
รอบเจ้าจั่งใด เจ้าน่ะติบ่ฮู้เรื่อง
อันมันเว้าจั่งใดก่อนนี่ มันสิฮอดได้กินอยู่บ่ ให้ถามแน่นี่แหม โอ้ย
สิได้ถามจั่งใดก็ยังว่ารอบข่อย รอบข่อย
อันแล้วมาเถียงกันเถิกจังหวะอยู่แหม
โอ้ ก็ตามรอบนี่แม่ล่ะแม่ ห่วย
รอบแนวใด
รอบจังใด ก็รอบแผงเหล้านี่แม่ รอบแผงเหล้านี่แม่
อุ้ย นี่เขาว่ารอบอยู่ในบาร์ข่อยนี่ รอบข่อย รอบข่อย
โอ้ย ข่อยก็บอกกับอีแม่เรื่องรอบแผงเหล้า ข่อยโลดให้เดาเลย
เถียงเอาดอก โตนั่นนั่น
ยังสิว่ารอบแม่ใหญ่ รอบแม่ใหญ่ก็ยังว่ารอบข่อย รอบข่อย
โอ้ย ไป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  หนี ข่อยสิรอบกับอีแม่สองคนดอก มาแม่รอบเจ้า รอบเจ้า แม่รอบเจ้า
เข้าละรอบเหล้า เพิ่นละรอบอันนั้นจันบ่
เอารอบเจ้า รอบเจ้า
งึดหลาย ไปหาใส่รอบดีกว่า
เออ เออ
แผลใดอีก
โอ้ย บ่ฮู้เรื่องปานนี่